กระรอกน้อยกับโพรงถั่ว ในป่าลึกอันเขียวขจีมีกระรอกน้อยแสนขี้เล่นชื่อว่านัตตี้ วันนี้เขาออกเดินเล่นตามปกติกระโดดไปตามกิ่งไม้มองหาของอร่อยที่ธรรมชาติจะมอบให้ แล้วจู่ๆนัตตี้ก็ได้กลิ่นหอมบางอย่างเขาแหวกพุ่มไม้เข้าไปแล้วก็เจอโพรงไม้เล็กๆข้างในเต็มไปด้วยถั่วนานาชนิดดวงตาเขาเปล่งประกายทันที โดยไม่รอช้านัตตี้ยื่นมือเข้าไปในโพรงไม้แล้วกวาดถั่วมาเต็มมือทั้งเฮเซลนัททั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาดีใจจนยิ้มไม่หุบ แต่เมื่อเขาจะดึงมือออกมากลับพบว่ามือของเขาติดอยู่ในโพรงไม้ถั่วที่ถืออยู่มากเกินไปเขายื้อยื้อยิ่งยื้อก็ยิ่งติดแน่น ขณะนั้นเองนกฮูกแก่ที่เฝ้ามองอยู่ก็บินลงมาอย่างสง่างามพร้อมกล่าวว่าเจ้าน้อยหากเจ้าปล่อยถั่วบางส่วนไปเจ้าก็จะเป็นอิสระ นัตตี้เงียบไปครู่หนึ่งแล้วค่อยๆปล่อยถั่วบางส่วนออกจากมือและทันใดนั้นเขาก็ดึงมือออกมาได้อย่างง่ายดายเขายิ้มกว้างเก็บถั่วพอประมาณไว้และเดินกลับบ้านอย่างมีความสุขพร้อมบทเรียนสำคัญในใจ ข้อคิดของเรื่อง ความโลภทำให้เราไม่ได้อะไรเลย อย่าอยากได้มากเกินไปเพราะสุดท้ายอาจไม่ได้อะไรเลยรู้จักพอดีจะได้สิ่งที่เหมาะสมกับเราเสมอ